นายสุเทพ แหวนทองอายุ 64 ปีนะคะผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้ายกลับมาเดินได้อีกครั้งหลังจากทานผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเปลือกมังคุดของศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 1 ปีทำให้อาการอัมพาตครึ่งซีกล่างเริ่มดีขึ้นเขาจึงมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคมะเร็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือเรามองเรื่องสุขภาพก่อน สุขภาพของเราก็แข็งแรงขึ้น การรู้สมองก็รับรู้ได้ดีขึ้น ไม่มึนไม่ คล้ายๆกับว่ามันโปร่ง ครับร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายส่วนไหนที่มันเคยกระดิกไม่ได้ เช่นขา มันก็มีการเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น ได้ดีขึ้น จากที่เคยเป็นศูนย์ที่กระดิกไม่ได้ มันก็ สามารถทำได้
ผลิตภัณฑ์สารสกัดจากเปลือกมังคุดนะคะสูตรปรับระดับภูมิคุ้มกันโรคขวดนี้มีชื่อว่า Balancing Immunity หรือว่า BIM เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการคิดค้นของศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยร่วมกับบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหลังจากเมื่อ 35 ปีก่อนคณะวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สามารถสกัดสารจากเปลือกมังคุดซึ่งเรียกชื่อว่า GM1 มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระและกำจัดเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้สำเร็จ คณะนักวิจัยจึงสานต่อผลงานในครั้งนั้นนะคะทำให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในมนุษย์โดยผสมกับสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่นฝรั่งงาดำถั่วเหลืองและใบบัวบกทำให้สามารถกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวได้เป็นอย่างดีส่งผลให้เซลล์มะเร็งในร่างกายลดลงโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งไม่สามารถรักษาด้วยวิธีทางการแพทย์ได้แล้ว
ควบคุม ครอบคลุมงานไทยใช้ได้ผลชัดเจนยืนยันที่บริษัทเฮงเกลยักษ์ใหญ่เครื่องสำอางของโลก องุ่นใส่มะนาวก็โอเคก็กินได้
เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์BIMเนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะมะเร็งอย่างเดียว มันใช้ ในหลายๆอาการใช่ไหมคะที่ผู้ที่มีประสบการณ์เอาไปใช้แล้วพบว่าอาการดีขึ้น เช่นน้ำตาลในเลือดก็ลด พวกที่เป็นสะเก็ดเงินก็ดีขึ้น พวกที่เป็นอะไรอะพาร์กินสันก็ดีขึ้นอะไรหลายๆโรคมันทำให้เรามองว่าเอ๊ะ มันไม่น่าจะมีผลโดยตรงต่อโรค แต่มันน่าจะไปมีผลต่อระบบที่ปกป้องร่างกาย นั่นก็คือภูมิคุ้มกัน
แต่ปี19
ขณะที่ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุมิตราทองประเสริฐอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งนำผลิตภัณฑ์BIMมาให้ผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้ายประมาณ 20 คนรับประทานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 6 เดือนเบื้องต้นก็พบว่าผู้ป่วยทุกคนนะคะมีระดับเซลล์มะเร็งลดลงอย่างเห็นได้ชัดและสุขภาพร่างกายโดยรวมดีขึ้นเป็นลำดับ
ต้นมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2554 จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่นะ พอทานได้ครบ2เดือนเนี่ยปรากฏว่าค่าเลือดผมลดลงจาก100ก็เหลือ31 4เดือนผมย้อนกลับไปเช็คอีกลงมาเหลือ 1.8 คือต่ำลงมาแล้ว ต่ำกว่ามาตรฐานของ บุคคลทั่วๆไปที่จะให้มีได้หลังจากทานมาได้อีก2เดือน พอเริ่มไต่แกว่งขาได้แล้วอะไรแล้วขาเริ่มสามารถ control ได้บ้างแล้ว ต่อไปก็เริ่ม ยืน โดยใช้ walker 4ขา พยุงอยู่ข้างหน้าแล้วก็ปล่อยตัวลงกับพื้น โอ้โหตอนแรกใหม่ๆก็ขามันรับไม่ไหวเหมือนกันนะก็ยังเดินได้ไม่ได้ไกล ครับต้อง
ได้ยืนได้ก้าวได้รู้สึก
ได้ยืนได้ก้าว ครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
กำลังใจเราก็มีมาขึ้นเยอะ เราก็คงจะต้องหาวิธีการป้องกัน หรือว่าต่อสู้กับเขา ก็ทำใจดีสู้เสือไว้ นะครับอย่าไปคิดว่า เขาจะมาทำลายเราอย่างเดียว ผมใช้มาตั้งแต่5ปีแล้วครับ
อืม
จากที่เดินไม่ได้นะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ ก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาบน้ำทานอาหาร
ครับ
เดินทางได้นิดหน่อย
กลับไปหาคุณหมอเพื่อเช็คผลเกี่ยวกับมะเร็งบ้างไหมฮะ
ครับ เราจะเช็คทุกๆ2เดือน ปรากฏว่าค่า PSA นั้นลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จาก100เนี่ยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เหลือ 0.02
ตั้งใจจะอยู่อีกสัก30ปี
ก็อาจารย์พิเชษบอก ให้ได้100
<laughs> ดีใจครับวันนี้ต้องบอกว่าดีใจจริงๆได้ยินเสียงหัวเราะแบบนี้นะฮะ
งานวิจัยของเรานะสรุปออกมาชัดเจนว่ามันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH9 ก่อน
อืม
TH9 แล้วก็ interleukin 18 ทั้ง2ตัวเนี้ย
ครับ
เซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมา2ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
อืม
นะครับในสิ่งที่เขาดื่มเพียง15วันมันเพิ่มแต่ละตัวเพิ่มขึ้นมา 50%
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน การจัดการกับเซลล์มะเร็งตัวเขาเพิ่มขึ้นจากการดื่มเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะครับ
อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้แคปซูลค่อยแคปซูลด้วย ในการวิจัยของเรานะฮะที่แล้วก็มีการทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์พิสูจน์ชัดเจนครับว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 TH9 และ TH17 ที่คุณต้นพูดถึงนะครับ
ครับ อืม
ทั้งหมดก็คือกลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มากขึ้น มีกลุ่มเซลล์ ถึง3กลุ่ม
ครับ
ที่เพิ่มประสิทธิภาพนั้นเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อสงสัยประการใดนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ก่อนเลยนะครับที่